สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนายผมมินิฮาร์ด เอ็กซ์ ทู นะครับวันนี้จะมาสอนทุกวิถีทางการจอยกับเพื่อนนะครับนะจอยสองคนกับเพื่อนเล่นสองคนกับเพื่อนนะครับใน map ของเรานะครับผมนะอย่างอย่างก่อนหนึ่งเลยนะครับผมนะเราจะเล่นกับเพื่อนได้ก็ต้อง add เพื่อนก่อนนะครับกด home ครับผม แล้วกดไปที่ซึกจิบจ้าครับผมนะเออกดไปตรงนี้แหละเอออันนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยนะมีผู้ช่วยผมด้วยนะชื่ออะไรนะ
ใช่ครับผมเสียไอเออ
ไอครับผมนะ อันนี้เราก็ต้อง add เพื่อนก่อนนะครับผมนะ อ่า I I C E แล้วก็อะไรวะ เนี่ยท่านผู้ชม <laughs> อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ I หรือ E วะ I หรือ L วะงั้นผมลอง I ไปก่อนแล้วกัน ผมลอง I นะ I พิมพ์ใหญ่แล้วก็ N W นะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมถูกไหม
อือฮึได้ปะ
นะครับผมนะแล้วก็ลองค้นหาดูครับ นี่ผมนะ เราก็เจอแล้วเราก็กดนี่เลยผม add ครับผมบวกเพื่อนไปเลยนะฮะ นี่แล้วก็รอคุณไอรับนะครับ นี่รับเพื่อนยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่จอคุณไอครับผม นี่ครับ friend request นี่ครับ แล้วก็กดไปที่บวกเพื่อนเหมือนกันครับ
ได้แล้วครับ
ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับผมนะ อ่า แล้วก็เราก็จะสร้างเกมเล่นกับเพื่อนนะครับ อ่าแล้วผมบอกก่อนว่า นี่ครับผม กดไปที่ออนไลน์ครับผม แล้วก็ Play จี ที เอ ออนไลน์ครับนะครับ แล้วก็ Invite Invite Online Season นะครับ อันนี้คือจะสร้างห้องเล่นคนเดียวครับผมกับผมนะกับเพื่อนนะครับสองคน โอเค อันนี้ก็แค่รอนะครับผมนะ รอให้ map โหลดนะครับ โอเคนะผมนะ ก็ระหว่างรอ เราจับภาพไปตอนเสร็จกันดีกว่าครับผมไป
อิช
โอเคนะครับผมนะ ตอนนี้ก็โหลดมาเป็นเวลาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอขึ้นหน้านี้แล้วนี่จะขึ้นตรงนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาที่เซิร์ฟของตัวเองแล้วนะครับ
เอ๊ะ
อ่า ก็จะเป็นหน้านี้นะฮะ เราจะมาเกิดที่บ้านเราเลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีบ้านก็น่าจะเกิดที่อื่นนะ นี่ผมนะ ตัวของผมเองนะครับ อ่า อย่างต่อไปนะครับ เราก็ต้องกด yes ครับผมนะ แล้วก็กดไปที่ friend นะครับ แล้วกดไปที่ ไอ เอ่อ ชื่อเพื่อนเราหน่อยครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่ครับผมนะ send game invite กดเข้าไปผม นี่ แล้วเราก็จะไปดูที่ของไอครับ นี่ครับผมนะ ขึ้นมาแล้วนะ ของไอนะครับ จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนชวนจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ อ่ะ
แล้วก็ก็ได้ไอ้อะไรนะก็
อี เอส ซี
ถึงขึ้นมา
ฮะ กดมือถือ
ใช่ปะไม่ เอ ซี
อี เอส ซี อี เอส ซี อี เอส ซี
ไม่ใช่โฮม
เออ นั่นแหละ home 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 กด home นะครับผมนะ ขอขออภัยนะครับ กด home นะครับ นี่
นี่นี่
นี่ผมนะ
กดเนี่ย
จอยเพื่อน เกม invite นะครับ แล้วก็ นี่ผม กดเข้าไป แล้วมันก็ แล้วก็กด enter นะครับ นี่ แล้วเราก็กำลังจะวาร์ปไปที่ map ของผม แล้วก็จะเจอกันนะครับ
พารอนิดนึง
ใช้เวลานิดนึงแป๊บเดียวนะครับผมนะ ไม่เกินสิบนาที ไม่เกินห้านาทีแน่นอนครับผม นี่เราก็จะเกิดที่บ้านเราจะ save เหมือนเราเล่นออนไลน์ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมนะ นี่บ้านของไอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเพื่อนเรามาหรือยังนะครับ เราก็กดไปที่ตัว Z นะครับผม อ่า เพื่อนผมยังไม่มานะครับ <laughs> ไอ้เราเราก็ต้องรอนะฮะ
มาแล้ว
อ่า ตัว Z นี่ครับผมนะ เพื่อนเรามาแล้วนะฮะ เห็นไหม แล้วเราก็จะออกไปข้างนอกเพื่อไปรับเพื่อนนะครับ นี่
ฝนตกอย่างงี้ อากาศกำลังดีเลยครับ รถลื่นชิบหายเลยเนี่ย
อืมเรื่อยๆเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
นี่ผมนะ แล้วเราก็จะไปหาเพื่อนกันนะครับ เอารถไปรับเพื่อนกันเลย จุกลูอ๋อผมขอเอากันคันนี้ไปแล้วกัน เอาคันที่แบบเบาๆไปก่อน ไม่ต้องเอาคันนั้นไป อืม ไป แล้ววิธีดูครับ เราก็กดไปที่ตรงนี้ครับผม นี่ครับผม นี่คือเพื่อนเรานะครับ กดไป นี่ อ่า คุณไอซ์กำลังมาหาผมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเจอกันเลย โอ้โห รถลื่นด้วย โอ้โหอย่างลื่น
ลื่น
นี่ผมนะเราก็จะเจอแล้วนะครับผมนะ
ลื่น
นี่ครับ นี่ครับผม เราก็เจอกันแล้วนะครับ นี่ เฮ้ย นี่ครับผมนะ ถ้าเกิดใครอยากแบบ คุณเห็นอะไร <laughs> อะไรวะนะ <laughs> อ่าครับผมนะ ถ้าเกิดใครอยากแบบ พอเจอเพื่อนแล้วแบบ แล้วก็แบบหาตังค์ยังไง เราไปฆ่าคน สมมติเราไปฆ่าคนปุ้งปุ้งปุ้งอย่างเงี้ย ตำรวจก็จับเรา แล้วก็หนีตำรวจดิ ได้ตังค์น้อยด้วยนะครับ เราจะทำ quest กับเพื่อนนะครับ ถ้าเรากดไปที่ อี เอส ซี นะครับผมนะ แล้วก็กดไปที่ออนไลน์ครับ แล้วกดไปที่ job ทันไหมอ่าทันแล้วแหละ เออ แล้วก็กดไปที่ pay job นะครับ แล้วกดไปที่ Rockstar Quest นะครับ Rockstar Quest นั่นแหละ Quest Quest แหละ แล้วก็จะมีหลายอันให้เราเลือกเล่นนะครับผมนะ แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นกับเพื่อนอันนี้นะครับผมนะ Mission นะฮะ นี่ผมเล่นหลายอันเลย อ่า แล้วผมเล่น อ่า อาจจะเชิญไงแล้วก็เลือกมาอันนึงก่อนนะ ผมเลือกอันนี้แล้วกัน แล้วกด enter ครับผม เราก็จะวาร์ปไปที่ map นั้นนั่นเองนะครับ นะ พอวาร์ปไปที่ map นั้นแล้ว จะเชิญเพื่อนยังไงนะครับผมนะ กดไปที่ confirm setting นะครับ แล้วกดไปที่ my friend นะครับผมนะ นี่แล้วก็อันนี้เลยครับ friend playing GTA V นะครับ นี่ แล้วก็วิธีการรับนะครับ ให้เรา อ่าคุณนายครับ
หือ
รับหน่อยครับผม รับหน่อยครับ เชิญมาแล้วครับ เอ่อ กด
ก็กด
เอ่อ กดโทรศัพท์ขึ้นนะครับ
ใช่ ลูกศรขึ้นนะครับ
เดี๋ยวลงจากรถก่อนเขาไม่เห็น เออ โอเค เออ
นี่ครับ แล้วก็
นี่ครับผม อันไหนครับ
อันกลางเลยครับ อันกลางสุดอะ
ไออันนี้ครับผมนะ อันกลางนี่ฮะ ไอ้นี่นี่อันนี้เลย รูปนี้ละ
เปิดไป
นี่ผมมีชื่อผมด้วยนะฮะ
แล้วมี
มีชื่อผมด้วย นี่
แล้วกดคลิกซ้ายไปรัว ๆ ครับ
คลิกซ้ายรัวๆเลย หรือจะ enter ก็ได้นะ นี่เราก็จะมาอยู่ใน นี่แล้วก็ผมนะ แล้วก็มาอยู่ในแมปของเราแล้ว แล้วกด play ได้เลยนะครับผมนะนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักครั้งหนึ่งสักตาหนึ่งแล้วกัน มาเราจะมาเล่นให้ดูสักตา นะครับ ว่าเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่า รอสักครู่มาแล้วครับผมนะ นี่ อ่า อยู่นี่ครับผมนะ เราเจอกันแล้วนะครับ เราก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ นี่ นี่คือคุณไอซ์นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิด มาปุ๊บ เราต้องเอารถมาด้วยนะฮะ ใน job นะฮะ เพื่อที่จะเอารถมาอยู่ใน job ของเราด้วยนะฮะ นี่ ต้องขี่รถด้วยนะ นี่นะครับผมนะ รถก็จะอยู่กับผมนะฮะ ส่วนรถคุณไอซ์ก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ มา ไปมองภารกิจให้ทำอะไรเราไปทำสักหน่อยดีกว่า นี่ครับผม เครื่องบิน ไป ทำให้ดูสักอันนึง ไป คุณไอซ์ตามมา mark ไว้ mark ไว้ มาที่เครื่องบิน
มามามา
จัดไป
นำเลยนำเลย
นำเองไป ยังใช้สามความเศร้าเข้ามาซิครับมาคลิปเลยนะครับผมนะ <laughs> พูดอะไร <laughs> ใช้ความสามัคคีนะครับผม แล้วก็ฝนตกอย่างนี้ ขับยากซะด้วยนะฮะ นี่ รอคุณไอ้นิดนึง ถ้าเราทำผ่านเราก็จะได้ เอ่อ ถ้ามากสุดก็จะได้ประมาณหมื่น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 สองหมื่นสามอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นทำ quest แบบยากๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้ประมาณหมื่นเจ็ดนะครับ
ต้องปรับเป็นไอ้
ถ้าถ้าไม่มีคูณสองนะ
ปรับยากสุดอะ
ต้องปรับยากสุดนะครับ ถึงจะได้ ใช่ผมนะ ต้องปรับยากสุดถึงจะได้ตังค์เยอะๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับยากสุดนะ ผมจะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะ ปรับแบบ normal เฉยๆธรรมดา เราไหนแป๊บนึง โอเค เฮ้ย ลงล่างปะเนี่ย ลงล่าง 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 ดู จี พี เอส ด้วยนะผมนะ อย่าลืมกด จี พี เอส ไปที่ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องกด จี พี เอส เป็นอยู่แล้วล่ะ ถูก ถ้ากด จี พี เอส ไม่เป็นไม่ต้องมาเล่น จี ที เอ หรอก <laughs> จริงไหม กด จี พี เอส ไม่เป็น ไม่เป็นเล่น จี เอ ไม่ได้แล้วงั้นอะ เออ ข้างหลังนะครับ นี่ เราขึ้นธรรมดาแบบโลกไม่จำนะต้องขึ้นอย่างนี้นะผม
ไปธรรมดาเฮ้ยเสียรถเปล่าอะ รถสวยๆว่ะ
โอ้ โห บินได้ เออ
เรียบร้อย ติดที่เดิม
เข้าไม่ได้ ไอ้ไอ้มีทางเข้าอยู่นี่หว่าเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ นี่ทางนี้ แต่ว่าเสียเวลาไปว่ะ ไม่เป็นไรเข้ามาละ ขับรถขึ้นมาเลย เดี๋ยวไปรอ เราต้องมีความสามัคคีด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เราได้ เอ่อ อุ้ย อะไรวะนะ <laughs> ไม่ใช่แค่เราได้นั้นนะฮะ ได้ตังค์อย่างเดียวนะครับ เพื่อนเราก็ได้เหมือนกันนะฮะ ได้เหมือนกัน ได้ ได้เท่ากันนะฮะ ไม่มีใครได้มากกว่าน้อยกว่านะครับ เท่ากันนะฮะ ไป อ้อ <laughs> โอ้สุดยอดไปเลยฮะ เฟลนะครับผมนะด่านนี้มันยากจริงนะฮะ
ยากยากมาก
นี่ได้พันสองเองนะ โอเคครับผมนะทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ
เป็น
วิธีการเข้าจอยกับเพื่อนอะไรกับเพื่อนนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมนะ
And I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy.